สวัสดีค่ะ อันนี้ถึงเจ้าหน้าที่ภาคส่วนของรัฐนะคะ ก็ก่อนพูดก็กราบขออโหสิกรรมกราบขอโทษก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเอาโทษเพื่อประโยชน์นะคะ ส่วนรวมทั้ง ผู้รับและผู้ให้นะคะ ก็วันที่คุณแม่ป่วยนะคะ น้องก็ ดูแลอยู่ที่ประจวบนะคะ ก็ คุณหมอสั่งทำทีทีสแกนนะคะ เป็นจำนวนเงิน 21,500 บาทนะคะ ประมาณนี้ ก็ ทีนี้ ไม่มีใบเสร็จรับเงินมาให้นะคะ ใบเสร็จรับเงินไม่มีเบิกไม่ได้นะคะ ต้องตีกลับไปนะคะที่ประจวบ อันนี้อยู่ที่นนท์นะคะแล้วก็ต้องส่งกลับไปที่ประจวบนะคะพอน้องดูแลคุณแม่อยู่ที่ประจวบนะคะ แล้วก็ใบนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ต้องกรอกรายละเอียดให้นะคะ เพราะคุณแม่เสียชีวิตนะคะ ต้องส่งกลับไปนะคะ อันนี้อยากฝากผู้เกี่ยวข้องหน่วยงานนะคะ เพิ่มการอบรมชี้แจงได้ไหม หรือว่าช่วยเหลือให้หลักฐานครบครบถ้วนนะคะ อย่างนี้นะคะ อย่างนี้อย่างนี้ ซึ่ง อันนี้ต้องมีกรอกรายละเอียดใช่ไหมคะ แต่ทางนี้ไม่มีแล้วใบเสร็จก็ไม่ได้มา เบิกไม่ได้ก็ต้องตีกลับไปนะคะ ก็เป็นปัญหาสำหรับผู้ใช้บริการนะคะ แล้วถ้าผู้ใช้บริการกลับไปอีกรอบนึง ก็เป็นปัญหากับผู้ให้บริการทางเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะ ว่าจะต้องไปรื้อใหม่วันที่เท่าไหร่ เมื่อไหร่ มันก็จะต้องไปเปิดแฟ้มบันทึก แต่เดี๋ยวนี้มันจะง่ายแค่กดคอมใช่ไหมคะ ก็โอเคค่ะ แต่ว่าการเดินทางนะคะ มันก็คือพยายามอยากฝากตรงนี้ไว้นะคะว่า ใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ ฝากดูแลด้วยนะคะ การเดินทางบางครั้งก็สะดวกบางครั้งก็ไม่สะดวก บางครั้งก็มีเหตุให้ไปไม่ได้นะคะ เนื่องจากภารกิจเยอะแยะมากมายนะคะ ก็ อันนี้ฝากเจ้าหน้าที่รัฐนะคะ ไม่สามารถที่จะเบิกได้นะคะ ใบเสร็จน่าจะได้มาแต่ไม่เห็นมีนะคะ น้องก็แนบมาให้หมดเดี๋ยว ให้น้องกลับไปดูที่บ้านอีกครั้งหนึ่งก็โทรไปติดต่อแล้วนะคะ ก็จะส่งไปตั้งนานแล้วนะคะ พอเปิดโรงงานมาจะยื่นใบนี้ มีเพื่อนๆพี่ๆเขาติดโควิดกันเยอะ โรงงานปิดกระทันหันนะคะ ก็กลับมาอยู่บ้าน พออยู่บ้านได้ไม่นาน พอกลับไปใหม่ก็สลับกับเจ้าหน้าที่ไม่สามารถที่จะส่งเอกสารหรือว่า ดูรายละเอียดได้ก็ต้องรอรอยาวเลย แล้วพอเตรียมจะส่งอีกครั้งหนึ่งอพอดีมีราชรถมาเกยที่รั้วนะคะ ก็ต้องเคลียร์เรื่องรถนะคะ ยังไปไหนไม่ได้เลยนะคะ ก็ตอนนี้ก็ ทุกปัญหาต้องแก้ไขอะค่ะ บ้านเรือนก็ต้องดูแลเก็บกวาดนะคะ งานนอกบ้านในบ้านลูกลูกอีกนะคะ โอ้โหแบบเยอะนะคะ ช่วงนี้เป็นคนที่ดวงดีตลอดไม่เคยตกงานนะคะ เรามีงานตลอดเราเป็นผู้ที่โชคดีไม่ตกงาน <laughs> ก็ฝากเจ้าหน้าที่นะคะ เพื่อประโยชน์ของทั้งผู้ให้และผู้รับ กราบขอโทษแล้วก็กราบขอบพระคุณนะคะ ฝากคลิปนี้ไว้ ด้วยหัวใจหวังดี สวัสดีค่ะ